นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่มีความหลากหลายด้วยประสบการณ์ทางฮวงจุ้ย ซึ่งจะเปิดโลกทัศน์ของผู้ที่รักและชื่นชอบในวิชาฮวงจุ้ย ได้รู้จักอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ช่วงวันวานที่ชัดเจน ยังคง
อยู่ที่ผลไม้
เพลิดเพลิน กับผลไม้ที่มีความเป็นมงคลแล้วในวิชาฮวงจุ้ย ท่านอาจารย์ก็ให้นำมาทำเคล็ด ค่ะ
ทีนี้จะมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับทับทิมนะคะ ทับทิมเนี่ยเป็นผลไม้ที่ ทั้งผลทั้งต้นเนี่ยมีคุณสมบัติเกี่ยวกับสุขภาพอะพูดง่ายๆนะคะ ตั้งแต่รากมาเลยค่ะ รากใบยอด ผลเปลือกของผล
อืม ค่ะ
เอามาทำยาได้หมดเลย นะคะ
อืม
มันจะมักจะเป็นอย่างนั้นเขาจะอย่างน้อยที่สุดก็มาใบก็ตากแห้งมาชงเป็นชาทับทิมอะไรต่ออะไรนะแล้วก็เขาก็มันจะมีแก้อะไรต่ออะไรเปลือกใช้กับไอ้นี่แค่กับไอ้นี่นะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันจะมีตำรา
อ๋อคุณสมบัติทางสมุนไพรสู่งมาก
ใช่ใช ใช่ใช่ทุกส่วนอ่ะทุกส่วน
อือหือ
ใช้ ทำยารักษาโรคแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายนะคะ
ค่ะ อืม
แล้ว อีกอย่างหนึ่งช่วยขจัดอัปมงคลนะเช่นเรา
ได้ด้วยอ่า
แล้วเราเด็ดยอดทับทิมไปงานศพอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเราก็ใช้อย่างนี้ได้
อ่าใช่ใช่ เรื่องนี้
เรื่องนี้ด้วยนะคะ
อือหือ
แล้วทีนี้ทับทิมก็หมายถึงสุขภาพดี คือหมายความว่าทับทิมเนี่ยมันจะเป็นความหมายของการมีสุขภาพดี อายุยืนยาวไม่มีการเจ็บป่วย ไม่มีโรคภัยว่างั้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติเราจะ สังเกตภาพเก่าๆของจีนเนี่ยมันจะมี ท้อ กับทับทิมที่เกี่ยวกับสุขภาพนะฮะ
อ๋อต้นท้อลูกท้อลูกท้อ
ใช่ไหม ลูกกิ่งมันด้วยมีลูกมีเราเห็นปุ๊บก็รู้เขาจะใช้ผลไม้สองอย่างเนี้ยเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
โอเค อืม
ทีนี้ถ้าสมมติเกี่ยวกับเพิ่มเติมผลไม้ที่เราอาจจะเพิ่มเติมไปก็ทับทิมนี่ก็ได้ หรือเพิ่มเติมอยากจะมีเงินทองมากๆ ก็เอาผลไม้ที่เป็นพวงๆเช่น ลำไย ลิ้นจี่เพิ่มขึ้นไปก็ได้ค่ะ
อืมอือหือ
แต่
ค่ะ
พวกเนี้ย ผลไม้ที่เป็นพวงมีหลายๆหลายๆลูกเป็นกลุ่มพวกนี้น่ะอาจจะเติมไปจาก
ไอ้ผลไม้ห้าอย่าง
ห้าอย่างผลไม้
ค่ะ
เพิ่มไปเพิ่มทับทิมเพิ่มอะไรไปก็ได้อะไรแล้วแต่เรา
เสริมเข้าไปโอเค ก็จะเป็นหกอย่างก็ได้แปดอย่างก็ได้
ได้ได้ ได้ได้
เออ
มงคลทั้งนั้น
ค่ะ
เลือกเอา
เออเคยเห็นมีลูกศิษย์ถามไงหม่อมแม่มะม่วง
มะม่วงมะม่วงมะม่วงคอยก่อนแล้วกัน
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราพยายามที่จะช่วยหาผลไม้ที่เป็นมงคลและนำมา
พี่มงคล
ทำเคล็ดเนี่ยเพิ่มเติมให้ตามนี้แล้วก็ลูกศิษย์บางคนอยู่ต่างประเทศ บางอย่าง ไม่มี
ไม่มี
อาจจะมีตาโตช่วยคิดมีลูกแพร
ลูกแพรลูกแพรมันก็คือท้อนะพูดถึงว่า
อ๋อมันคือท้ออย่างหนึ่ง
แพรมันก็มีหลายอย่างไงฮะ
ลูกท้อคือลูกพีชนะ
พีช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 ใช่พีชที่จริงเราก็ใช้พวกพีชก็ได้
อ่า ค่ะ อ่า โอเค ก็นี่ก็ได้ อย่างหนึ่งละที่ถ้าต่างประเทศน่ะส่วนใหญ่บางทีเขาจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลของเขาอย่างนี้
อืม ใช่ใช่ ของเขาเราก็ เขาก็คง apply ได้นะที่จริงท้อมันก็เป็นเหมือนกับเป็นรูปอย่างนี้เลยเป็นปลายแหลมจิ๊บก็คล้ายๆเรียกกันนะเมื่อกี้พีชพีช
อืม อ่า ชีสคือเพื่อเราจะป้องกันไม่ให้ทุกคนคิดไปไกล
อืม
มากอย่างที่ตาโตบอกว่าจะเป็นถ้าอย่างนั้นจะเป็น แตงโม เดี๋ยวจะเป็นส้มโอเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปเราคิดว่าเหล่านี้ที่เราสรรหามาให้เนี่ยอ่ะเงาะอย่างเงี้ยได้ไหม
เงาะมันไม่ได้มีความหมายอะไรส่วนใหญ่เนี่ยวิชาพวกนี้มันจะเป็นวิชาของเต๋ากับวิชาของจีนนะ
อ่า อืม ค่ะ
มันจะเป็นผลไม้ที่ของเขาก็มีแล้วของเราก็มีเราจะใช้อย่างนั้นปกตินะเราก็ใช้อย่างนั้น
ของเราก็มี อ่า เพราะฉะนั้นลองคำนึงถึงผลไม้ที่เรากล่าวมาตามนี้ก่อนนะได้ซึ่งก็เยอะพอสมควรแล้วแหละที่เรากล่าวถึง
อ่าอ่า ใช่ แต่ผลไม้แต่อย่างแต่ละอย่างก็ใช้พลังแต่ละอย่างนะใช้ประโยชน์ไม่เหมือนกัน
ค่ะอืม โอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ
งั้นก็วันนี้ตามนี้ก่อนแล้วกันนะคะน่าจะหากันได้ง่ายขึ้นเพื่อที่จะวางบนโต๊ะอาหารค่ะ
อืม อืมแต่ก็ต้องจัดให้สวยนะคะ อย่าลืมฮวงจุ้ยชอบความสวยงามแล้วก็ความหรูหราแต่ไม่จำเป็นจะต้องแพง
อืม อืม
นะคะ
ค่ะ ช่วงวิชาการจ๊ะจ๋า
วันนี้จะมาคุยเรื่องโต๊ะทำงานโต๊ะเรียนหนังสือโต๊ะอ่านหนังสือ ทางฮวงจุ้ยที่ถูกต้องคือโต๊ะทำงานนี้ต้องหันหน้าออก เก้าอี้นั่งต้องพิงผนังทึบ นะฮะ เป็นเก้าอี้ แล้วก็เป็นโต๊ะไม้ดีที่สุดนะฮะโดยเลี่ยงพวกตาไม้ นะฮะคราวนี้ขนาดเนี่ย ในความเป็นมงคลคือต้องมีความเป็นหยินหยางก็คือ หยินก็คือเป็นเลขคู่ หยางคือเป็นเลขคี่แต่ถ้าเกิดเราซื้อทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถกำหนด ตายตัวได้ก็คงต้องใช้ไซส์ที่เขามีขายที่ทั่วไปก็ไม่เป็นไรนะฮะ ด้านหน้าของโต๊ะทำงานเนี่ย จริงๆแล้วต้องปล่อยพื้นที่กว้างเรียกว่าเป็นลานถึงถางหน้าของโต๊ะทำงานนะฮะเราคงต้องปล่อยพื้นที่ให้กว้างไว้เพื่อรับพลังเข้าสู่โต๊ะทำงานเราอย่างเต็มที่นะฮะ ในกรณีที่เราสามารถสั่งโต๊ะทำงานเองได้อย่างที่กล่าวมาว่า ระยะเนี่ย ความเป็นมงคลก็เป็นใช้เลขคี่เลขคู่กันแล้วก็ปิดหน้าโต๊ะทำงานกับด้านข้างทั้งสองข้างให้ทึบไว้ก็จะเป็นมงคล เมื่อพนักพิงด้านหลังเราทึบเราก็สามารถตั้งภาพ อย่างเช่น หัวหน้าองค์กรนะฮะหรือรูปพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไว้เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองเราได้อันนี้จะเกิดความเป็นมงคลในทางฮวงจุ้ยเบื้องต้น ด้านหน้าโต๊ะทำงานที่ติดกับตัวเราเนี่ยถ้าเราแบ่งตามหลักโลสูก็จะเป็นทิศเหนือ นะฮะ ตรงข้ามคือเป็นทิศใต้ทางซ้ายมือเป็นทิศตะวันออกทางขวามือเป็นทิศตะวันตกเราก็สามารถวางเคล็ดเหมือนช่างได้ เมื่อเราทราบทิศนี้เราก็สามารถวางเคล็ดเหมือนช่างได้เช่นกัน แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเป็นโต๊ะทำงานที่อยู่ใน สถานที่ทำงานแล้วเราไม่สามารถเลื่อนโต๊ะทำงานหรือมีห้องส่วนตัวได้ วิธีง่ายสุดคือเราหาเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำตาล สวมไว้ที่พนักพิงที่เก้าอี้ที่เรานั่ง ก็จะเกิดความเป็นมงคลได้ระดับ นะฮะ เราก็พยายามหลีกเลี่ยงโต๊ะที่ประจันกับประตูห้องหรือเสาหน้านะฮะถ้าเกิดว่า เราเกิดจำเป็นต้องนั่งตำแหน่งนั้นเราก็สามารถตั้งลูกแก้วคริสตัลลูกบนโต๊ะทำงานแก้ไขภาวะพิฆาตนั้นได้ครับวันนี้เราจะมาพูดถึง ลานหมิงถางหน้าบ้าน ลานหมิงถางหน้าบ้านคือพื้นที่ที่พ้นจากแนวประตูหน้าบ้านออกไป นะออกไปจนถึง แนวรั้วของบ้าน ระยะที่เป็นมงคลของลานหมิงถางก็คือเท่ากับความสูงของบ้านวางนอนลงไป นะฮะ ซึ่งจะมีระยะตั้งแต่10 เมตรขึ้น เพราะว่าถ้ากรณีเป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ย ก็จะมีความสูงอยู่ระหว่างประมาณสัก3 เมตรถึง3 เมตร 50แล้วก็จะมีความสูงของช่วงที่เป็นหลังคาจั่ว นะเมื่อรวมกันก็ เกือบ10 เมตรก็วางลงไป แต่ปรากฏว่าใน บ้านจัดสรรในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นจะเห็นว่า ระยะที่พ้นจากแนวประตูหน้าออกไปเนี่ย ที่เป็นทางเดินเข้าบ้านก็ประมาณสัก2 เมตรเศษ แล้วจะมีพื้นที่ ที่อาจจะปลูกเป็นสนามหญ้าเนี่ยก็ประมาณนี้ก็2 เมตร 50ก็ประมาณ เนี่ย5 เมตร แต่อย่าลืมว่าพื้นที่ที่เป็นส่วนที่เป็นระเบียงเดินเข้าบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะทำเป็นระเบียงยื่นออกมาจากชั้นบนด้วยนะฮะตรงนี้เท่ากับว่าถูกภาวะ การกดทับแล้วก็เกิดเป็นภาวะหยิน ครอบอยู่ตรงหน้าประตู ลานหมิงถางมีความสำคัญยังไง ลานหมิงถางในทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นพื้นที่รวมพลังก่อนเข้าประตูหน้า นะฮะยิ่งกว้างยิ่งดี ท่านที่เคยไป รีสอร์ทบ้านภูเขาเห็นว่าบ้านภูเขาบ้านเสือหรือบ้านวัวของท่านอาจารย์เนี่ย จะมีลานหมิงถางที่ใหญ่มากๆนะฮะ มากกว่าพื้นที่บ้านทั้งหลังเนี่ยวางลงไป นะฮะเพราะฉะนั้นการมีลานหมิงถางใหญ่ๆกว้างๆโดนแดดพื้นที่ราบเรียบไม่มีการปลูกต้นไม้ใดๆมาขวางไม่มีต้นไม้กลางลาน ไม่มีการทำไม้ รูปลักษณ์ใดๆหรือเป็นเก้าอี้หินที่คนเรามักสร้างขวางหน้าบ้านเนี่ยหรือมีเสาคู่อยู่หน้าบ้านเนี่ย ถ้าไม่มีสิ่งนี้ได้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นลานหมิงถาง ที่มีคุณภาพ นะอย่างที่ท่านอาจารย์เคยบอกว่ายิ่งกว้าง เงินยิ่งมากองอยู่หน้าบ้านมากมาย เพราะฉะนั้นในการเลือกหาบ้าน ที่จะมีลานหมิงถางกว้างเราต้อง มองบ้านที่มีระยะหน้าบ้านเนี่ย ให้มีระยะไม่ต่ำกว่า10 เมตรขึ้นไปถึงจะเป็นมงคลครับ
ช่วงเบ็ดเตล็ดเต็ดเตกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องต้นไม้และการรับพลังธรรมชาติ
โอ้โหไม่ใช่ จริงๆพี่พินเขาเอกพฤกษศาสตร์
อ่า
เห็นใบปุ๊บรู้เลย ต้นนี้ต้นอะไร แต่ถูกไม่ถูกว่าอย่างนี้
เออ <laughs> เออ
แอบแซวพี่เขาเหมือนป๋าอ้าวนอกจากไม้ดอกแล้วไม้ที่ทำรั้วแล้วนะมีอีกอันหนึ่งที่บ้านภูเขานะเราไม่ค่อยรู้นะเพราะว่ามันอยู่ชิดบ้านท่านอาจารย์
อ่า ค่ะ
เราก็เลยไม่ค่อยได้เดินในรอบๆบ้านท่านอาจารย์ บริเวณติดกับห้องนอนท่านอาจารย์นะส่วนที่เป็นสวน ทางฝั่งมังกรตรงน้ำพุนะ
ค่ะ ที่มีน้ำหกน้ำสามหลั่น
น้ำพุน้ำคู่ยุคน้ำตะวันออก
คู่ยุคอ่ะฮะ
บริเวณนั้นน่ะมันติดห้องนอนท่านอาจารย์ท่านอาจารย์จะปลูกไม้หอม จริงๆไม้หอมที่บ้านภูเขามีเยอะมีหลายต้นนะสารพีก็หอมนะ
ค่ะ
มีพยอมก็มีไม้หอมอย่างเงี้ยลำดวน
ต้น
บุญนาคมีนะแต่ว่าอยู่ลำดวนบุญนาคจะอยู่ฝั่งทางโซนที่เป็นเต็นท์
ค่ะ อืม
แต่ไม้พวกนี้โตช้ามากๆนะครับ10 ปียังได้เท่าขาพี่รอนอยู่เลยมันไม่ใหญ่ แต่มันเป็นไม้ที่หอมเวลาออกดอกนี่มันหอม หอมฟุ้งเลย นะครับแล้วก็แถวๆนั้นนะมีบุหงาสาหลีมีโอ้โหมีหลายอย่างมากไอ้ต้นที่เขาเหมือนข้าวใหม่อ่ะ
เนี่ยข้าวใหม่คือชื่อต้นอะไรนะ
พี่ก็จำชื่อมันไม่ได้เรื่องมันข้าวแต่กลิ่นมันเหมือนข้าวใหม่นะ
อืม
กลิ่นมันหอมมันอ่อนบริเวณป้อมรปภ.มันจะเป็นไม้เลื้อยพอมันเป็นไม้กึ่งเลื้อยเนี่ยเราจะไม่ปลูกใกล้บ้าน
อืม อืม
เราก็จะมาปลูกนอกบ้าน
แต่ท่านอาจารย์จะล้อมเหมือนกับล้อมทรงไว้ให้ตัวมันก็จะอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นพุ่ม
ล้อมทำเป็นทรงใช่ใช่ ขึ้นไปใช่ เราจะไม่ทำเป็นซุ้มประตูอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำที่บ้านภูเขาเนี่ยไม้เลื้อยมีหลายอย่างหรือ
ค่ะ
เขาเรียกว่าในภาษา ต้นไม้เขาเรียกไม้กึ่งเลื้อยคือมันจะเลื้อยก็ไม่เลื้อยมันขึ้นอยู่กับว่าเราบังคับมันยังไง
อืม
อันนี้เราก็ทำคอกให้มันตรงๆอย่างพวงคามอย่างเงี้ย
แค่นั้น ค่ะ
มันก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนต้นยืนต้นแล้วก็มีพุ่มข้างบนอย่างเงี้ยหรือ พวก อะไรเฟื่องฟ้า
อือฮึ
บ้านภูเขาจะมีต้นหนึ่งมีหลายสี
ค่ะ
นะมีขาวมีส้มมีชมพูมีอะไรนั่นน่ะ
มีแดง
เราก็จะมีซุ้มให้มันขึ้นแล้วก็ตัดให้มันเป็นทรงมันก็จะเป็นแท่งๆแท่งๆบริเวณลานหน้าบ้าน
อืม
บ้านเสือเยอะมีหลายซุ้มเพราะว่าพวกนี้มันออกดอกทั้งปีแล้วเวลามันยิ่งแล้งยิ่งร้อนมันยิ่งออกดอกสวย
อืม
โมกกับแก้วเนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าเราปลูกเอาเป็นรั้ว หรือปลูกเป็นแนวยาวๆอย่างนี้นะเราจะไม่ปลูกสีขาวสีเดียว
ค่ะ ก็ต้องเอาต้นอื่นมาแซมด้วย
ดอกไม้ ใช่ใช่เราจะไม่เราในฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะไม่ใช้ดอกไม้ขาวอย่างเดียวเลย
ค่ะ
นะหรืออย่างดอกหอมเนี่ยคือดอกปีบอะที่บ้านภูเขาเยอะมากตรงกวางอะนะ
โอ้โอ้ใช่ที่มัน หล่นมาเต็มเลยตอนเช้าเช้าหอมมาก
กาสรองใช่ไหมที่มีหนัง
กาสรองยาย่า
สองปีบ
ยาย่าเล่น
เออ
ยาย่าเองค่ะ
เป็นเหนือเจ้าอันเนี้ยถ้าเวลามันอยู่ใกล้บ้านนะ ระวังแค่ดอกมันอย่าให้ร่วงบนหลังคา
อืม
ถ้าดอกไม้ขาวตกบนหลังคาเนี่ยจะทำให้เกิดเรื่องเศร้าโศกนะครับ บางทีเราไม่คิดหรอกว่ามัน จะตกไม่ได้จริงๆแต่ว่ามันมีบางทีลม
มันปลิวมาไงบางทีลมพัด
แล้วมันมีเยอะๆลมพัดอย่างป๋าปลูกแคฝรั่งอย่างเงี้ยมันจะเหมือนดอกแคนะแต่
เออ ดอกสีขาวไหม
มันดอกเล็กๆใช่ดอกขาวมันดอกเล็กๆนะมันดอกแคแต่ดอกเล็กๆแล้วมันจะ
มีผลไหม
ไม่มีฝักมันมีฝักแต่ว่าฝักมันน้อย แต่ว่ามันเบา แล้วมันออกเป็นพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเวลาถ้าต้นมันสูงอ่ะ
อ่าใช่
แล้วเวลาลมมันพัดอ่ะ
มันก็พัดเอาไอ้ดอกแครเนี่ย
มันไอ้ที่มันร่วงๆมันก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้าน
อ้าวก็กลายเป็นดอกขาวขึ้น
ดอกขาวอยู่บนหลังคาก็ไม่ดีครับอันนี้ปลูกใกล้บ้านจริงนะก็ต้องระวังด้วยเรื่องพวกนี้ต้อง ระวังไม้ต้นไม้นี่สวยๆเยอะไม้ไทยนี่โชคดี
ค่ะ
ประเทศเรามีต้นไม้เยอะ
เพราะฉะนั้นก็คือให้แค่ไปดูว่าถ้าเราจะปลูกต้นไม้ที่เป็นดอกถ้าเป็นสีขาวหา
หาอย่างอื่นมาแซมแล้วก็
อื่นมาแซมดอกอื่นแซม
ระวังว่าอย่าใกล้บ้านมากก็ให้มันมีระยะห่างนิดนึง
อืม ค่ะ ช่วงชวนไปรับพลัง ไม่ว่าตาโตจะไปสถานที่ใดก็ไม่เคยที่จะไม่กล่าวถึง Wonderland Thailand รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา ตั้งอยู่มวกเหล็กสระบุรี ซึ่งลูกศิษย์ก็พอจะทราบกันดีว่า แรกเริ่มเดิมทีนั้นท่านอาจารย์สร้างขึ้นเพื่อเป็นบ้านฮวงจุ้ย 100% ของท่าน เพื่อใช้อยู่อาศัยเอง แต่จากนั้นต่อมาการที่อาจารย์หม่าสร้างให้กลายเป็น Wonderland ก็เพื่อแบ่งปันพลัง แบ่งปันความสุขให้กับศิษย์และอาคันตุกะผู้มาเยือน ให้เป็นต้นแบบในการศึกษาฮวงจุ้ยที่ถูกต้องที่สุดตามหลักวิชาฮวงจุ้ยแห่งความมั่งคั่งของเต๋าหมวกดำ ทั้งสวนสนุก สวนสัตว์ และสถานที่ต่างๆภายในบ้านภูเขานั้น นอกจากเหตุผลในทางฮวงจุ้ยแล้ว ท่านอาจารย์หม่าก็ยังต้องการมอบความสุขให้แก่เด็กๆ และครอบครัวอย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะทั้งลูกศิษย์ บุคคลโดยทั่วไป ใครก็ได้นะคะ สามารถเข้ามาสัมผัส ที่นี่โดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด ซึ่งมานึกย้อนถึงอดีต ที่ตั้งแต่ท่านอาจารย์อายุ 3 ขวบ คุณแม่นะคะ ก็คือมาม่านี่แหละ ต้องพาท่านอาจารย์เนี่ยเข้าไปอาศัยอยู่ในป่า ไม่มีบ้าน ไม่มีงาน คำว่าสวนสนุก สวนสัตว์ หรือการท่องเที่ยวกับครอบครัว ไม่เคยมีเกิดขึ้นในชีวิตของท่านอาจารย์เลย ดังนั้นท่านอาจารย์จึงอยากมอบความสุขที่หายไป คืนให้กับเด็กๆ และครอบครัวทุกครอบครัวค่ะ เอาละค่ะ และวันนี้ท่านอาจารย์หม่าแจกรางวัลอัญมณีให้ FC ผู้โชคดีกันอีกแล้ว คุณพัชชาลี ติดตามรายการอย่างสม่ำเสมอและคอมเมนต์เข้ามาอย่างสร้างสรรค์ สามารถรับรางวัลด้วยตัวท่านเองหรือส่งตัวแทนรับได้ที่ตาโต ณ อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าในวันที่มีการเรียนการสอนค่ะ